ธรรมะมันเป็นเรื่องรู้นิดเดียว รู้ว่าทุกอย่างไม่มีตัวตนอยู่จริง และไม่ใช่เราด้วยจบแล้ว รู้แค่นี้แหละ จิตจะไม่เกิด เพราะงั้นความคิดจะคิดอะไร มันก็เป็นเรื่องของความคิดให้เขาคิดไป ให้เสียงมันทำหน้าที่ไป ให้อารมณ์ทำหน้าที่ไป ให้ความทรงจำอาการรู้เขาทำหน้าที่ของเขาไป เพราะเขาเป็นเพียงอาการปรากฏและสลายเหมือนลมที่พัดผ่านมาแล้วพัดผ่านไป อย่าไปถือครอง อย่าไปยึดธรรมชาติว่าเป็นเรา ยึดจนทุกข์อ่ะ รู้ว่าไฟมันร้อนก็ยังไปยึดมันอีก แบกมันอยู่นั่นแหละ แล้วก็บอกว่าร้อนร้อน ยึดว่า โอ้ยฉันทุกข์มากเลยตอนนี้ฉันทุกข์ฉันเจ็บใจฉันทุกข์มาก ไหนทุกข์หน้าตาเป็นแบบไหน ไหนเจ็บใจหน้าตาเป็นแบบไหนอ่ะ ใจมันเจ็บเป็นยังไงหน้าตาใจเจ็บอ่ะ ปั้นเป็นก้อนให้ดูหน่อยสิ อาการที่มันใจเจ็บเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นแผลเหรอ ฉันเจ็บใจมาก ทุกข์มาก ฉันโกรธมาก ไหนหน้าตาเป็นไง อาการเหล่านี้หน้าตาเป็นไง หยิบให้ขึ้นมา เอามาวางต่อหน้าโลกโซเชียลหน่อยให้เขาได้เห็นกัน มันไม่มีตัวก็ปั้นให้มันมี ใจเจ็บว่าไง มันเจ็บตรงไหนใจอ่ะ เป็นแผลเหรอ ทุกข์มากไหนทุกข์อ่ะหน้าตาเป็นไงอ่ะ โกรธมากไหนโกรธหน้าตาเป็นไงอ่ะ ปั้นเป็นก้อนมาให้ดูหน่อยสิ ยึดสิ่งที่ไม่มีตัว ปั้นสิ่งที่ไม่มีตัวให้มันเป็นตัว ทำไมถึงได้ เรียกว่าอะไรดี มืดบอดอะ ทำไมถึงได้จุดๆๆขนาดนี้ ก็นี่แหละอวิชชา จิตอวิชชาเนี่ยมันไม่รู้นะ ปรุงอยู่ก็ไม่รู้นะ ทุกข์อยู่ก็ไม่รู้ ไหลไปกับทุกข์เฉยเลย ไปยึดทุกข์เฉยเลยอะ เหมือนกับสร้างไฟขึ้นมาแล้วก็โดดยึดไฟไว้อะ แล้วก็กอดไฟไว้แล้วก็บอกว่าร้อนร้อนร้อนช่วยด้วยอะ ใครก็ได้ช่วยหน่อยมันร้อนมากเลย เป็นไร ไฟไหม้ ไหม้ตรงไหน ไหม้ทั้งตัวเลยเนี่ย เอา ก็ออกมาสิ แล้วไปเอาไฟเผาตัวเองทำไมอะ ทำยังไงดีว่างั้น จะทำอะไรอะ ไม่ต้องทำอะไร ออกมาจากตรงนั้นซะ เอาน้ำมารดก็จบแล้ว นี่คืออวิชชาความไม่รู้ ความไม่รู้นี่สำคัญนะ ไม่รู้จริงๆนะ วิธีแก้อวิชชาความไม่รู้ทำไง ก็รู้ซะสิ ไม่รู้ก็รู้ซะ